สวัสดีครับโนอาห์การ์เด้นชวนทำอาหารจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ส่วนผสมมีอะไรบ้างนะครับ ได้แก่หนึ่งนะครับก็จะเป็นไข่ไก่หนึ่งใบนะครับ แล้วก็สองจะเป็นผงชูรสหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับสามจะเป็นน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็สี่จะเป็นกะปิกุ้งนะครับ ปลายช้อนก็พอครับเพื่อนๆอ่าทีนี้เราก็ผสมวัสดุนะครับ ทั้งหมดเหล่านี้นะครับ ให้เข้ากันละลายเข้ากันดีนะครับ ก็สามารถที่จะนำไปเลี้ยงนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้แล้วมาทำกันเลยครับ โอ้ ผสมให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ก็สามารถที่จะนำไปใส่เป็นอาหารของจุลินทรีย์